และนี่นะครับก็คือสกินใหม่ของ Nakroth นั่นเองนะครับที่มีชื่อว่า Stellar Troupe นั่นเองนะครับผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับเอฟเฟกต์การเปิดตัวค่อนข้างอลังการนะครับมาทีแรกเชื่อไหมคิดว่าไบรท์นะฮะแต่ว่าไม่ใช่ไบรท์แต่เป็น Nakroth นั่นเองนะครับผมขอโทษทีทุกคนกินข้าวเยอะไปหน่อยนะครับเป็นเทพเจ้าแห่ง Stellar และไพ่นั่นเองนะครับแนวแบบว่า แนวแบบ Stellar แนวจักรวาลอะไรเงี้ยนะครับ
ใครโดนเกรียน ใครโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังมองหา ID ROV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกสำหรับคนพอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขาย ID เกม ROV เพจดี รีวิวเยอะไม่โกง ผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน ID ให้เลือกเริ่มต้นแค่ 30 บาท ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เนี่ยเพียบ และใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อแอดมินต้น TP7 และรับเงินไปได้เลย
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย ครับสวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวสกินใหม่ของ Nakroth นะครับแล้วก็จะมารีวิวนะครับว่าเหมาตู้กี่คูปอง แล้วก็จะมาดูนะครับว่ากิจกรรมนี้ทำยังไงอะไรกันบ้างนะทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ภายใน 2-3 นาทีฉะนั้นไม่ต้องกดข้ามทุกคนแป๊บเดียวจริงๆแป๊บเดียวทุกคนนะครับระยะเวลาของกิจกรรมตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 7 เดือน 31 นั่นเองนะครับผมวันที่ 31 เดือน 7 โอเคทุกคนนะสำหรับรูปแบบของกิจกรรมก็จะง่ายเลยทุกคนนะครับก็จะเป็นการหาไพ่ไปเรื่อยด่าน1ด่าน2ด่าน3ด่าน4ด่าน5ด่าน6นะครับพอสมมติคนได้ไพ่เนี่ยมันจะเป็นการสุ่มรางวัลทุกคนนะครับก็ไม่สุ่มหรอกจริงๆมีบอกนะครับว่า ด่านไหนได้อะไรบ้างนะผมก็จะมี เนี่ยทุกคนก็จะมีพวกสกินนาคอสเซลล่าและกรอบนะท่าเต้นเอฟเฟกต์สังหารเอฟเฟกต์สกินปุ่มอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถกดไปได้เลยนะครับวิธีการเล่นก็จะง่ายเดียวกดสุ่ม1คูปองเลือกไปนะครับผมกด1คูปองจึ๊บ มันจะสุ่มของมาให้เรานะครับนี่เลยก็คุณไม่ได้รับนะครับก็กดได้อีกทีหนึ่ง10คูปองไป ปั๊บเรียบร้อยนะครับยินดีคุณได้โจ๊กเกอร์นะครับก็เปิดเลยนะครับว่าเราจะได้รางวัลอะไรนะครับเลือกมาหนึ่งอย่าง1 2 3ซ้ายสุดไปเลย นะครับได้ท่าเต้นท่าอะไรก็เอามาแล้วกันได้กรอบโปรไฟล์ เอฟเฟกต์สังหาร Stellar Troupe นั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็เหมาตู้นะครับไซซีบอกว่าไซซีโดนเหมาตู้ไป 5,000 คูปองนะครับไซซีตัวจริงด้วยนะผมโพส story ผมไปนั่งดูอยู่นะครับผมโอเคอันนี้สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสกินกันเลยนะครับว่าสกินเป็นอย่างไรบ้างนะก่อนอื่นขออนุญาตพาทุกคนไปดูเอฟเฟกต์ วาร์ปก่อนเนาะ เปิดเลย เอฟเฟกต์สังหารเอฟเฟกต์สังหาร โบเยสเยสเอาเรื่องจัดโบเยสเยสโบและนี่นะครับก็คือ skin ใหม่ของ Nakroth นั่นเองนะครับที่มีชื่อว่า Stellar Troupe นั่นเองนะครับผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับเอฟเฟกต์การเปิดตัวค่อนข้างอลังการนะครับมาทีแรกเชื่อไหมคิดว่าไบรท์นะฮะแต่ว่าไม่ใช่ไบรท์แต่เป็นนาครอสนั่นเองนะครับผมขอโทษทีทุกคนกินข้าวเยอะไปหน่อยนะครับเป็นเทพเจ้าแห่ง Stellar และไพ่นั่นเองนะครับแนวแบบว่า แนวแบบ Stellar แนวจักรวาลอะไรเงี้ยนะครับโอเลอร์คูดิโมเดลค่อนข้างที่จะอลังการมากๆนะบอกเลยนะ skin Nakroth มาทีไรทุกคนราคาไม่เคยเป็นมิตรสักทีนะนานๆทีราคา Nakroth จะเป็นมิตรถามว่าทำไมนะเพราะ Nakroth เป็นฮีโร่ที่ส่วนตัวนะคิดว่าคนเล่นเยอะมากทุกคนแล้วก็มีความแรงมากๆเลยนะครับผมนี่เอฟเฟกต์การเปิดตัวด้านในนะครับจะเป็นในลักษณะนี้นะผมนี่ดูดิโอ้โหเอฟเฟกต์ธรรมดาไอเชี่ยแม่งคือเอาจริงนะนึกว่าเซฟิตเอาจริง ไอ้เชี่ยเซฟิตหรือเปล่า มันเปลี่ยนโมเดลในการแบบขยับท่าทางทุกคนนะ เนี่ย skill หนึ่งงัด โอ้โห skill สองทุบ ใหญ่ก็สวยเลยทุกคน อลังการดี นะครับแนวผ่ามิติด้วยนะ เอาเรื่องจัด แนวค่อนข้างสวยเลยนะครับเต็ม10เท่าไหร่ก็บอกกันได้วู skill สองดูแบบเฮ้ยเป็นปีกกระพือไปข้างหลังว่ะเยส โคตรเท่ทุกคนดูดิ เยสเอาเรื่องจัด เยสอย่างสวย นะ ultimate skill เยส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  เยสเยส แทงก็ปัดขึ้นมานะผมโอ้โหก็คล้ายๆกันนาคอแต่ไม่ใช่อยู่นะเป็นการแหวกมิติคล้ายๆกันนะผมแหวกมิติคล้ายๆใช้คำว่าคล้ายๆนะไม่ได้เหมือนนะเกนจิว่าไงเอฟเฟกต์ warp ทุกคนเป็นสามเหลี่ยมออกมาอุ้ยเอฟเฟกต์ warp อลังการอยู่นะโอ้โหคือกินพื้นที่เยอะมากนะแล้วก็ อลังการและต่อเนื่องเข้าธีมด้วยกันเป็นอย่างมากเลยนะอันนี้เป็นแอนิเมชันตอนเดินทุกคนมีการขี่แบบสเก็ตบอร์ดหิ้วโหนตาม step ด้วยนะครับโอ้โหค่อนข้างที่จะสวยมากสำหรับ skin นาคอเต็ม10ให้เท่าไหร่มาบอกกันได้ทุกคนดูดิเชี่ยเอ้ยมันสวยตรงนี้ทุกคนสวยตรงแบบว่ามันมีแอนิเมชันตอนที่เราแบบว่า เดินอะไรเงี้ยนะแต่ปกตินาคอสเขาไม่เดินกันหรอกเขาใช้ skill เดินกัน นั่ <laughs> นเองนะนี่เป็นแอนิเมชันตอนอยู่เฉยๆนะทุกคนนี่เป็นไงกระพุงกระพือปีก นะครับค่อนข้างที่สวยอยู่นะครับโอเคแอนิเมชันตอนตายทุกคนตายจะแบบนี้ตายลงไปเฉยๆนะไม่ได้มีแอนิเมชันอะไรขึ้นมานั่นเองนะครับเกิดใหม่ขึ้นลง warp ประมาณนี้เลยนะครับโอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมหมดแล้วมั้ง หมดยังปีกระพือนก แล้วมีอะไรอีกเฮ้ยคือแบบเอฟเฟกต์มันเยอะจัดอ่ะอันนี้คือตอนอยู่เฉยๆทุกคนมีท่าตรงท่าเต้นด้วยนะฮะ ไอ้ยะธรรมดาที่ไหนนะเอฟเฟกต์เยอะจริงๆนะ skin นี้นะผม หมดยังเนี่ยคือมันมีเยอะขนาดนี้เลยวะ โอ้โหสวยจัดอ๋อเป็นแบบว่า loop ด้วยเหรอเฮ้ยมันเป็น loop ทุกคน เย้นี่คือปุ่มกดทุกคนดูดิ เชดโอ้โหปุ่มกดก็โอ้โห สวยจัดจริง skin ปุ่มกดนี่คือตึงจริงทุกคน ตึงมากนะฮะตึงสุดๆนะครับเจ๊อย่างตึงนะฮะหมดยังวะเนี่ยคือมันมีเยอะเกินไปปะจริง mission ตอนเดินนะครับประมาณนี้แหละสำหรับ skin ของ Nakroth นะครับเต็ม10ให้เท่าไหร่ก็มาบอกกันได้แล้วกันนะว่าเต็ม10ให้เท่าไหร่ให้ชอบไหมอะไรเงี้ยก็มาบอกกันได้นะครับโอเคเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่ได้เอฟเฟกต์ค่านะคนสวยมาก นะครับมีคือมันมีกี่เอฟเฟกต์ก่อน มึงมีหลายเอฟเฟกต์ขนาดนั้นเหรอเพื่อนหรือไงงง คืองงตอนนี้อ๋อตอนค่าเหมือนเดิม นะครับหมดยังหมดยังหมดแล้วมั้ง โอเคผมสวัสดีทุกคนนะครับ skin ใหม่แอนเน็ต100วิวนะครับดีใจมากแพ้สาวแวนโอเคสำหรับใครดูจบคอมเมนต์มาเลยครับมา51แล้วก็เต็ม10ให้ skin นี่ของ Nakroth เท่าไหร่นะครับส่วนตัวไว้อยู่ที่9เต็ม10ทุกคน 9.5 เต็ม10ด้วยนะอีก 0.5 เนี่ยส่วนตัวไม่ได้ ชอบแล้วกันนะใช้ว่าจริตส่วนตัวไม่ได้ชอบแต่ว่าองค์รวมทั้งหมดเนี่ยสวยมากนะฮะฉะนั้นเต็ม10ให้เท่าไหร่มาบอกกันหน่อยอยากเห็นความคิดของทุกคนนั่นเองนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเจอกันนะผมบ๊ายบาย